สวัสดีค่ะ สวัสดีคนไทยทุกๆคนที่อยู่ประเทศไทยนะคะ และสวัสดีคนไทยที่อยู่ต่างประเทศนะคะ สวัสดีพร้อมๆกันและสวัสดีทุกคนทั่วโลกเลยนะคะ วันนี้แม่หมอจะมาตรวจเช็คดูดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูนะคะ จะตรวจประจำเดือนกรกฎาคม 2563 นี้นะคะ เรามาตรวจเช็คดูดวงชะตาโดยภาพรวมๆนะคะ และในการตรวจเช็คดูดวงชะตานี้ จะไม่ได้เจาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ จะตรวจเช็คดวงชะตาโดยภาพรวมๆนะ จะยึดถือหลักภาพรวมเป็นหลักนะคะ ทีนี้ชาวราศีธนูที่ว่านี้หมายถึง ท่านที่เกิดระหว่าง วันที่ 16 ธันวาคม จนไปถึงวันที่ 15 มกราคมนะ คือเกิดอยู่ในช่วงระหว่างนี้นะคะ 16 ธันวาถึง 15 มกรา และในการตรวจเช็คดูของแม่หมอนี้ แม่หมอจะตรวจจากไพ่ยิปซีนี้นะคะ จะยึดไพ่ยิปซีเป็นหลักในการทำนายโชคชะตาราศี แม่หมอจะไม่อิงดวงดาว ไม่อิงเวลาตกฟาก ไม่อิงลัคนานะคะ <coughs> โทษค่ะ ราศีธนูนี้หมายถึงราศีธนูอย่างเดียวไม่ได้หมายถึง ลัคนาราศีนะคนละอย่างนะคะ มันไม่ได้เกี่ยวกับลัคนาไม่เกี่ยวเวลาตกฟาก เกี่ยวเฉพาะวันที่เกิดเท่านั้นนะคะ คือเกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาถึง 15 มกราคมนี้เข้าใจตามนี้นะคะ โอเค เมื่อเข้าใจแล้ว เรามาตรวจเช็คดูกันว่าดวงชะตาชาวราศีธนูภายในเดือน กรกฎาคมนี้เป็นเช่นใด นะคะ เรามาดูสภาพทั่วๆไปภายในเดือนกรกฎาคมก่อนว่าเป็นอย่างไรนะคะ ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีธนูในเดือนกรกฎานี้ ช่วงระหว่างเดือนกรกฎานี้ยังดูแล้วยังไม่ค่อยสดชื่นแจ่มใสสักเท่าไหร่ เพราะมันจะต้องมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างทำให้ตัวเรานี้เกิดความระทมทุกข์ เกิดความทุกข์ เกิดความเศร้าหมอง เป็นทางตัน เป็น ปัญหาที่หาทางออกได้ยาก มันมืดมน มัน ตันไปหมดเสียทุกสิ่งทุกอย่าง แต่ทีนี้ทั่วๆไปแล้วมาดูทางตันที่ว่าหาทางออกได้ยากนั้น มันก็คือ มันมีอยู่สองเรื่องนะคะ โดยภาพสภาพทั่วไปก็คือ ทางตันที่ว่านี้ก็คือ 1 ทางตันด้านแห่งการเงิน 2 ทางตันในด้านแห่งความรักนะคะ นี่แหละมีสองเรื่องเป็นทางตัน ทีนี้แม่หมอมาเจาะดูด้านการงานนะคะ ด้านการงานก็ดีอยู่ ชาวราศีธนูภายในเดือนกรกฎานี้ ธุรกิจการงานก็ยังดียังมั่นคงอยู่นะคะท่านที่ทำงานบริษัทองค์กรห้างหุ้นส่วน ต่างๆ ก็ยังถืออยู่ว่าอยู่ในเกณฑ์ดีมั่นคงไม่มีปัญหาในการงานเลยนะท่าน แต่ท่านยังไม่สามารถที่จะขยับขยายให้มันพุ่งขึ้นให้มันก้าวไกลได้ แต่ว่ามันก็ยังอยู่คงที่แบบมั่นคงนะคะ สำหรับท่านที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้ ด้านธุรกิจส่วนตัวของท่านก็ดีมีคนรู้จักท่านเยอะท่านมีชื่อเสียง มีคนมากหน้าหลายตา มีคนมากมายหลั่งไหลมารับใช้บริการท่านดีเหมือนกันนะคะ ในด้านหน้าที่การงานท่านได้ดีมีชื่อเสียงในด้านอาชีพของท่านนะคะ ไม่ว่าท่านจะประกอบอาชีพอะไรดวงชะตาในด้านการ งานของท่านในช่วงเดือนกรกฎานี้ดีนะคะ ท่านที่หมายถึงท่านที่ประกอบอาชีพธุรกิจส่วนตัวนะคะ ทีนี้มาดูด้านการเงิน ที่แม่หมอบอกว่ามันจะตรึงเครียดแห่งการเงินและความรักที่มาดูการเงิน การเงินของเราเนี่ยหมายถึงว่าช่วงระยะแรกๆต้นเดือนเนี่ย ต้นเดือนไปถึงกลางเดือนหรือว่าประมาณถึงวันที่ 20 นี้ก็ได้ ด้านการเงินด้วยมันยังไม่ค่อยคล่องตัวสักเท่าไหร่นะคะ มันยังไม่ค่อยสะพัดเข้ามาดี ดังนั้นตัวเราเองก็เลยตึงเครียดจากที่เคยผ่านมา การเงินมันสะพัดเข้ามาดี ถึงแม้ว่ามันสะพัดออกไปดี แต่มันก็สะพัดเข้ามาดี แต่พอมาเข้าสู่เดือนกรกฎานี้ช่วงระหว่างต้นเดือนเนี่ย ดูการเงินนี่มันเงียบ เงียบหันไปทางไหนทางไหนก็เงียบเงียบ เงียบไปหมด ก็เลยทำให้เรานี่ตึงเครียดมากจากที่ได้จับเงินอยู่หรือเรื่อยๆ นี่มันไม่ค่อยได้จับมันก็เลยเซ็งๆเลยทุรนทุรายมันก็เลยเป็นลักษณะนี้มากกว่า แต่อย่างไรก็ตามโดยสภาพรวมทั่วไปในเดือนกรกฎานี้ ท่านไม่มีปัญหาด้านการเงินนะคะ มันจะตึงเครียดแค่ช่วงต้นเดือนเท่านั้นเองนะคะ ทีนี้แม่หมอก็อยากจะแนะนำว่าเพราะในดวงชะตาเขาบอกว่า ขอให้ท่านนี้รู้จักบริหารการเงินให้ดีๆ แล้วท่านจะไม่มีปัญหาในการเงิน นั่นก็หมายความว่า ขอให้ท่านรู้จักซิกแซกในการเงิน ซิกแซก ในรูปแบบใดแบบหนึ่งตามที่ท่านคล่องตัวนะคะ แล้วท่านก็จะประสบความสำเร็จในด้านการเงินนะคะ การเงินก็จะสะพัดเข้ามาดี การ เงินก็จะไม่ติดขัดนะคะ จากเรารู้ช่องทางในการบริหารเงินอยู่ดังนั้น ช่องทางไหนที่เราเคยทำมาแล้วมันประสบความสำเร็จในการมีโชคลาภแห่งการเงินเราก็ทำด้านนั้นแหละและจะประสบความสำเร็จ อันนี้เขาเรียกว่าต้องใช้กลไกในการ ในการสร้างเงินสร้างทองนะคะ ทีนี้ เรามาดูด้านแห่งความรักนะคะ ความรักของชาวราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้โดยทั่วไปแล้วเนี่ย ความรักในเดือนกรกฎานี้ไม่ค่อยแจ่มใสสักเท่าไหร่นะคะ รู้สึกว่าท่านจะเซ็งเซ็งในความรัก เซ็งในความรักมากเลยนะคะ แต่แม่หมอจะแยกเป็นสองอย่างนะคะ 1. ความรักคนโสด 2. ความรักคนที่มีคู่นะคะ แม่หมอมาพูดถึงความรักคนโสดก่อนนะคะ <coughs> คนโสดในเดือนธันวาโทษที <laughs> คนที่เกิดไอราศีธนูในเดือนกรกฎาคมนี้ คนโสดนี่มีเสน่ห์แรงมากเหมือนกันนะ มีเสน่หาแพรวพราวสวยสดงดงามหล่อเหลา ไปหมดเลยนะคะ มีผู้คนมากมายมาจีบมาขายขนมจีบเยอะแยะ หรือ ผู้ชายก็ไปมีสาวๆมาติดพันเยอะแยะเหมือนกันนั่นแหละ นี่หมายถึงคนโสดนะ ทีนี้ว่าเมื่อมีความรักมากมายหลากหลายเข้ามาตัวเราเองก็มีเสน่หามาก นี้ถามว่าภายในเดือนกรกฎานี้จะตัดสินใจสละโสดได้หรือไม่ คำตอบก็คือถึงแม้ว่าจะมีความรักมากมายมาให้เลือกมากมายก็ตาม แต่สุดท้าย คนโสดก็ยังโสดอยู่ ยังอยู่เย็นเป็นโสดอยู่นะคะ ยังซิงเกิลอยู่ ยังไม่สามารถที่จะสละโสดได้นะคะ อาจจะเป็นว่าดูดูกันไปก่อน มันอาจจะมีมากมายหลากหลายความรักเข้ามารักนี้ก็ดี คนนี้ก็ดี คนนั้นก็รัก มันยังตัดสินใจไม่ได้ ตัดสินใจไม่ถูก มันจะเป็นใน รูปแบบนี้นะคะ ทีนี้เรามาดูความรักสำหรับคนมีคู่นะคะ คนมีคู่ก็หมายถึงคนที่แต่งงานจดทะเบียน หรือไม่ได้แต่งงานหรือไม่ได้จดทะเบียน มาอยู่ด้วยกันรวมกันจะมีลูกหรือไม่มีลูกก็ตามถือว่านี่คือ รูปแบบของความรักคนที่มีคู่นะคะ เรามาดูความรักคนที่มีคู่ ดวงก็ไม่ค่อยแจ่มใส เพราะว่าภายในเดือนกรกฎาคมนี้รู้สึกว่า จะเป็นภรรยาหรือจะเป็นสามี มันมีความรู้สึกว่ามันเซ็งเซ็งกัน เซ็งเซ็งในคู่ครอง ทำอะไรดูมันติดขัดขัดสนไปหมด มันไม่ถูกตาต้องใจอะไรเลยนะคะ ไม่พึงใจในคู่ครองของตัวเอง ไม่พึงใจในคู่ครองของตัวเอง ในใจลึกๆแล้วปรารถนาอยากจะหารักใหม่ให้มันได้ดีกว่านี้ อยากจะหนีจากรักเดิมๆไปให้พ้นๆ อยากจะมีรักใหม่ที่ให้มัน work กว่านี้ประมาณนี้นะคะ ในใจลึกๆอยาก ใฝ่ฟ้าหารักใหม่ นี่ก็คือได้แต่คิดนะแต่มันก็ยังไม่เกิดนะคะ ช่วงเดือนกรกฎาคมเพียงแต่คิดเท่านั้นเอง ที่เราคิดเพราะว่าเราเบื่อหน่ายในคู่ครองเรา เราเซ็งในคู่ครอง ไม่พึงใจในคู่ครองที่มี มันเข้ากันได้ยากนะคะ มันเข้ากันได้ยากจะเป็นการพูดดีพูดร้ายปรึกษาหารือหรือว่าไม่ปรึกษาหารือมัน ก็ไปกันไม่ได้ มันก็ไม่ได้เอออหอกหมก มันก็ขัดแย้งกัน มันเลยทำให้เกิดอาการเซ็งเข้ามานะ มันจะเป็นอย่างนี้มากกว่านะคะ โอเค ช่างเถอะความรักพอหมดเดือนกรกฎาคมพอไปเดือนหน้ามันก็จะดี เป็นแค่ช่วงเดือนเดียวสั้นๆ และความเซ็งของเรามันก็ไม่ได้เซ็งตลอดทั้ง 31 วันหรอก มันก็เป็นแค่เซ็งๆเป็นบางช่วงๆเท่านั้นเอง ถ้าเราปล่อยวางหรือไปท่องเที่ยวหรือไปนั่งไปเที่ยวไปอะไรก็แล้วแต่มันลืมๆไปมันก็จะไม่เซ็งนะคะ ที่เรามาดูด้านเคราะห์ <coughs> คนที่เกิดราศีธนูในเดือนกรกฎานี้ ดวงชะตาของท่านก็ยังมีเคราะห์อยู่นะคะ เคราะห์ในที่นี้ มันก็เป็นเคราะห์ในใจของเรานั่นแหละ ก็คือ มันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับสุขภาพหรอก แต่มันเป็นเคราะห์ระทมทุกข์ในทางใจ ก็มันระทมทุกข์ในด้านหงุดหงิดกับด้านการเงินยังไม่สะพัดไม่คล่องตัว หงุดหงิดด้านแห่งความรัก มันก็เลยผ่านเป็น คิดมาก ทุกข์มาก ระทมทุกข์เครียด ตึงเครียดมากๆเลย บางทีตึงเครียดมันมาก มองหาหนทางออกไม่ได้บางครั้ง สมองของเรามันก็เป็นเหมือนตื้อๆมืดๆมนๆ มันไม่โปร่งใส มันไม่แจ่มใส มันบางทีคิดอะไรก็ไม่ออกอะไรประมาณนี้ มันเหมือนจะดีมันก็ไม่ดี เหมือนจะเลวมันก็ไม่เลว อันนี้ในความคิดความอ่านของสมองของเรามันตื้อ มันเหมือนคล้ายๆเหมือนโดนคุณไสยอะไรประมาณนี้ เหมือนโดนคุณไสย เหมือนโดน ผีเข้าอะไร อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ที่แม่หมอว่าโดนคุณไสยนี่ คือความเชื่อของบุคคลมันจะเป็นอย่างนั้น เพราะว่า คนที่เชื่ออย่างนั้นมันก็จะมีอาการเนี่ย อาการตึงเครียด อาการเหม่อลอย อาการซึมเศร้า เป็นเหมือนคล้ายๆโรคซึมเศร้าอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนว่าโดนผีเข้า โดนใครเล่นคุณไสยอะไรประมาณนี้นะคะ แต่อันนี้ความเชื่อส่วนบุคคลนะ แต่จริงๆแล้วมันก็คงไม่ใช่หรอก มันอาจจะเกิดจากเรามีเรื่องตึงเครียดมา มันก็เลยทำให้เราไม่ อยากจะทำอะไร มันก็ยังเครียดอย่างนั้นนะคะ ทีนี้แม่หมออยากจะบอกว่า ช่วงประมาณวันที่ 20 ไปถึงวันที่ 31 กรกฎาคมนี้นะ ตามพื้นดวงบอกแนะนำว่า ให้ท่านนี้ มันสวดมนต์บำเพ็ญเพียรภาวนาทำบุญทำทาน แล้วท่านก็จะได้รับอานิสงส์กุศลบุญ เปิดทางแสงสว่าง ให้ท่านนี้ได้ประสบความสำเร็จในปัญหาที่ท่านตึงเครียด ขอให้ทำนะคะ เพราะดวงบอกว่าบุญจะหนุนนำท่าน เมื่อท่านได้ทำบุญนั่งสมาธิ และในช่วงระหว่างเดือนกรกฎานี้เป็นช่วงที่เข้าพรรษา ขอให้เราตั้งจิตเป็นสมาธิ ทำบุญนั่งสมาธิเน้นทำบุญ แล้วอานิสงส์กุศลผลบุญจะทำให้ท่านนี้โชคดี การเงินที่ว่ามันไม่ได้ดั่งใจดั่งหวังมันติดขัดในช่วงระหว่างต้นๆ พอหลังจากวันที่ 20 เป็นต้นมาหลังจากที่เราทำบุญทำทานแล้วเนี่ย ฟ้าเปิดกว้างให้กับเรา เราจะได้ยิ้ม <coughs> ยิ้มรับเงินเลยแหละนะคะ ยิ้มรับเงินเลยนะคะ ขอให้ ท่านจงโชคดีนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนกรกฎาคมนี้ ท่านที่เกิดราศีธนู รู้สึกว่าจะสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้อย่างฉมังยิ่งนักนะคะ มี sixth sense ในการขอพรดีมากๆเลยนะคะ <coughs> โอเคสำหรับท่านที่เกิดราศีธนู ก็ขอจบไว้แต่เพียงแค่นี้นะคะ เราจะมาพบกันอีกครั้งราศีธนูในเดือนสิงหาคมนะคะ เพราะพูดครั้งนี้ทำนายครั้งนี้จะทำนายเฉพาะเดือนกรกฎาคมนะคะ ประจำเดือนกรกฎาคมเท่านั้นนะคะ พบกันใหม่ในเดือนสิงหาคมนะคะ และก่อนจบก่อนจากกันขอให้ท่านราศีธนูช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้แม่หมอด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจได้มาพูดคุยกันในคลิปต่อๆไปและ ถ้าให้กดติดตามด้วยนะคะ เพื่อเราจะได้เห็นคลิปเป็นคนแรกแล้วก็ได้พูดจาคุยกันและในการทำนายโชคชะตาราศีนี้แม่หมอจะดูเป็นภาพรวมนะคะ ไม่ได้เจาะดวงคนใดคนหนึ่งนะคะ ดวงคนจะแม่นฉมังแม่นมากแม่นน้อย เป็นจริงมากเป็นจริงน้อยก็อยู่ที่ แต่ละคนนะ เพราะว่าแต่ละคนวันเดือนปีเกิดมันไม่ตรงกันดังนั้น ก็อยู่ที่ โชคชะตาวาสนาแต่ละคนอยู่ที่บุญธรรมกรรมแต่งแต่ละคนนะคะ มันจะไม่เท่ากันนะความดีความไม่ดีนะคะ โอเค ถ้าจะดูส่วนตัวจะฉมังยิ่งนัก แม่หมอจะให้เบอร์โทรไว้ตรงนี้นะคะ โทรมาก่อนนะคะ แม่หมอเปิดดูดวงชะตาทุกวัน จะเปิดช่วงบ่ายไปถึงดึกเลยนะคะ โอเค สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย